สวัสดีค่ะพี่น้องในมื้อนี้ นะคะช่องอะไรดีๆแต่ไม่มีสาระที่ช่องแม่กบนะคะพาพี่น้องเบิงชมบรรยากาศ การเตรียมความพร้อมไลฟ์สดนะคะ ไลฟ์สด EP พิเศษวันที่ 21 นี้เด้อพี่น้องเด้อนะคะ ตอนนี้เขากำลังเริ่ม ก่อตั้งเวทีนะคะก่อตั้งเวทีแล้วนะคะพี่น้อง นี่กำลังตั้งเวทีนะคะ กำลังติดตั้งเวที ในระดับหนึ่งนะครับตอนนี้เขาก็ยังมีเวลาอยู่นะคะ สวัสดีค่ะนี่พี่น้องป้าอ้วนนะคะ
รองเท้าใส่มาได้เล็บบอนดี
เล็บประกันได้ดีนะครับเปิดว่ารองเท้าก็ใช้กันได้เล็บประกันได้ดีว่าซั่นว่า ยังเก็บเล็บอยู่ครับพี่น้องนะคะ เริ่ม เขาก็เริ่มแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเขาสิเริ่มว่าง ก็จะได้ถึงขั้นได้ว่างกระดานเลยนะคะ เกินมาปูพื้นแล้ว เฮ็ดไปน้ำสอมไปพร้อมนะคะ สวัสดีเสี่ยอ๋อค่ะ สวัสดีลุงตู่ด้วยสวัสดีสุภูทุกคนทีมงานคือบ่ใส่หมวกเนี่ยเนาะทั้งนั้นเนาะ บ่ใส่หมวกเนี่ยเนาะสวัสดีป้าแดงค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
นี่พี่น้อง สู้ๆป้าแดงมานะครับพี่น้องเป็น เขากำลังเตรียมนะคะเขากำลังเตรียมกันนะคะเตรียมการกันนะคะ กับทีมคอนวอยนะคะกำลังแบ่งส่วนทีมหนึ่งกับเฮ็ดโค้งหลัง ซึ่ง ถือว่าคอนวอยใหม่ให้หลายนะคะลุงตู่เป็นผู้ ดูแลนะคะลุงตู่กำลังสอนงานไปนํนะคะบาทตัวนี้สิอยู่หม่องใดหม่องใดหม่องใดนะคะ ซึ่งทีมงานนี่นะคะกับทีมงานคอนวอยเก่าเขากำลังเดินทางเข้ามานำนะคะ กดยางมาน้ำไต่เวทีเด็กพี่น้อง เป็นการเตรียมความพร้อมครับพี่น้องนะถ้านักดนตรีเขาก็ซ้อมไปลั่นเพลงไปนำค่ะลั่นสคริปต์ไปนำซึ่ง กะไปนำนะครับพี่น้อง นี่พี่น้องเขาได้มือปีนนะคะพี่น้องอันนี้ จบสูงครับพี่น้องจบสูงนะคะชีวิตนี่บ่มีตกต่ำแน่นอนนะคะ เพิ่นว่าไม่เห็นงานเป็นคอนวอยเพชรลำเพิ่นบ่ตกต่ำแน่นอนนะคะชีวิตนี้นะคะจักหน้อยก็ขึ้นฮอดชั้น6 <laughs> จักหน้อยก็ขึ้นฮอดชั้น6นะคะ บรรยากาศรอบๆครับพี่น้องเขากำลังเฮ็ดไปเรื่อยๆบ่ได้เขียวได้เร่งปานใดนะครับเพราะว่า เขาก็เฮ็ดไปเพราะเวลาเขาก็ยังเหลืออีกหลายมื้อซึ่งเขาก็ทำไปเพราะว่าก็สิมีคอนวอยใหม่นำนะคะก็จะโดยดูแลโดยลุงตู่นะคะ ดูแลโดยลุงตู่นะคะเดี๋ยว ไปชมบรรยากาศกันนะคะการ ลั่นเพลงนำขาของทีมนักดนตรีนะคะ ทางฝ่ายครัวนะคะทีมงานงูหลกเสียกอะต่อเติมไปเรื่อยๆค่ะทีมงานงูหลกเสียกยัง จะเติมไปเรื่อยๆเฮาสิก่อไปวัดไสพ่อเฮาก่อไปวัดไส ก่อสุดหมองล้างถ้วยเลยแม่นบ่
เฮ็ดซิงนี่เคาน์เตอร์
อ๋อ เจซึ่ง
เคาน์เตอร์อยู่นี่
เป็นเคาน์เตอร์วางถ้วยจานนะคะ
ว่างถ้วยจานว่าง
ค่ะ โอเคนะคะ ตอนนี้ขามาได้พี่น้องต้องย่างเลาะนะครับต้องย่างเลาะอ้อมด้านหลังแล้ว อยากกินมะฮุงเฮิม
อยากกินบ้า
นี่ พี่น้องไม่ได้ติดตามมะฮุงเฮิมนะคะนี่
จ้า
แม่ครัวคนขยันเป็นทั้งแม่ครัวเป็นทั้งผู้ผสมปูน แม่หนูจังน้อยแน่มะฮุงเฮิม ป้าพี่น้องเมืองแกมะฮุงเฮิมเลย
สดจากต้นเด้อเนี่ยเอามาแต่ต้นเดียวนี้เด้อเนี่ย
พูดลงเลยแม่ ขอบคุณค่ะ
หาบ่มักลูกไผ่ หาบ่มักลูกไผ่แล้วผ่าน ลอยแกไม่ได้
ลองมาได้ได้ไหม เสียงให้แม่สูงหมด น้อยใจแม่ยานะครับ พระเอกเป็นเพื่อนต้องมีเล็บเกลียวนะครับไม่มีเล็บเกลียวไม่ได้เป็นพระเอก
มันสีแพ้มันสีแพ้พระเอกฟุก
ฮะ
มันสีแพ้พระเอกฟุก
พระเอกเป็นลำเพื่อนกับไม่มีเล็บเกลียวไม่ได้เป็นพระเอกนะฮะ
แม่นเด้ ต้องเล็บเกี่ยวจะค่อยจะได้เป็นพระเอก
ปามี่ธนการค่ะ
วันนั้นจะไปเฮ็ดสนั่นน่ะ
แม่จะไปใส่อยู่เล็บ
ใส่เด้อค่ะไปใส่เด้อ
โอ้ย ปลาโดเนาค่ะ กำลังรอ
กำลังขาหมูอยู่ครับพี่น้อง
แม่กินมัง
เอาแก้วจ้ำมา
แกนมังฮุงแม่ผู้ใดจำแก้วบุญนะ
เปลี่ยนรสชาติ
แม่จะกินคำใหญ่ไหนลูก เสียเบิดเลยลูกก่อน อะไรพี่น้องเขากำลังรอนั้นสคริปต์น้องแต้วด้วยค่ะมาแล้วนะคะเอกส่วนกับกำลังเดินทางมาประมาณทำบุญหายาน้ำนะคะจ้างพี่เอกฟุกนี่ทำบุญนะครับ
อากาศดีครับอากาศดีฝนตกครับพี่น้อง
ยาตะกอนกิดพี่เต้าไป
ฮะ
ยาตะกอนกิดพี่เต้าไป
บ่แม่ให้กิฟ <laughs> เออคันเขามาเพิ่นได้กรี๊ดเลยดอกเพิ่นได้กรี๊ดเลยดอกเป็นนาฏกร <laughs> อืม
ไปกินกันนะ
ท่อนฮุกหรอกโกดาเลยบอก
บ่แต่อีกท่านน่ะ
ก็อีกท่อนหนึงถึงแล้ว
แล้วก็น่ะ เออนั่นแหละเลยจ้างหัน
จะเป็นการซ้อมนะเพลง หน่อยใจแม่ยาพ่อแม่พ่อนะคะ
เขาเล่นดีกับการเล่นโกดาเลย
อันนี้คือจังส่งสิไปนอนอยู่บ่เศร้านี่พี่น้อง
ซ้ำนี่
ยังมาก็ได้เปลี่ยนจุดนอนอยู่
ไป
อาบไปนั่น
ผ่านได้อยู่หรอก ไปดิเล่นน้ำเลยกันไหนเสียงเงียบก่อน
อันนี้มือหยุมนะคะมือหยุม หรือว่ามือฟื้มเขานะคะพี่น้อง
ซ้อมกันเลยมาทั้งนั้นเลยเคยซ้อมกัน
เขามีสองมือนะคะหยุมโอ้หยุมสี่มือค่ะ <laughs> หยุมสี่มือเลยพี่น้องเลย
สัญญาฮักพระธาตุของแม่สัญญาฮักพระธาตุ
พ่อไปกันพ่อไปเนาะ
เอา
โดนได้อยู่หรอมั้ง
เป็นการซ้อมนะคะซ้อมเพลงไปนั่นนะคะเป็นการรันเพลงนะพี่น้องนั่นจะคลิปของแม่พ่อนนะคะ
เปิดบ้านกันครับเปิดบ้านกันเดี๋ยวไม่สั่งสาว
เร็ว
ไหว
บอกให้คลิป บ่ไรดอกคันไรแล้ว
นมมีกับเส้นเลยใส่
ขี้เดียดแล้วบ่ไรใส่แล้ว นี่ จังไหนจังหางปลาหมึกข้าปากจุโลอยู่ลูกสาวข่อย
อาแกงลูกแกงเต้า
เห็นแตหนวดปลาหมึกมันไม่กินนี่ยัง <laughs> น้องเมย์ ยังไม่ลูกคนสมัคร
มีความสุขใจ
เอาเพื่อแม่น้ำในลูกย้ำบ่เอาเพื่อแม่น้ำแน่เอ้ยกินสมกินสมนะคะ อีหยังก็บ่เปรี้ยวตัวเอเลียค่ะเอลี่นะคะเปรี้ยวเกินลูก
เปรี้ยวเกินเหตุค่ะ
ปล่อยในลูกคอนไว้สิบ่มีแห้งเฮ็ดเวียกได้ลูกเด้อ
ค่ะ
จ้าจังได๋ก็จงคอนไว้ให้ไปเฮ็ดเวียกในลูกอย่าไปกินแห้งเพิ่นเลยได้อลูกเด้อ บ่ได้ได้ลูกสาวข่อยเปรี้ยวครับเพิ่นยังได้ชุดเปรี้ยว
นี่บอก
แม่กบเอาชุดเปรี้ยวมาฝากมื้อวานนี่บู๊ยลูกสาวข่อยพุ่นน่ะเฮ้ยน้ำตาลกับน้ำตาลเลยเว้ยเจอน้ำบวกอ่ะ
น้ำตาลกับน้ำตาลเนี่ย
น้ำตาลเจอน้ำบวกก็ลองมึงแต่แล้ว เขากำลังแกะเพลงของแม่ท่อนนะคะ เขาสิจับโคดานะพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ไปสำนีก่อนนะครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ